เป็นสถานที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
Sweet like a cactus fruit on a summer's day. Blueberry muffins, two glasses.
สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่หมู่บ้านคีรีวงค่ะ อยู่ที่อำเภอลานสกา อยู่ห่างจาก นครศรีธรรมราชไป 30 กิโลค่ะ อยู่ทางทิศตะวันตก เป็นที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ ไปกันเลย บืนบืน โอ้อันนี้เรามาเดือนเมษายนค่ะ แต่มีหมอก อากาศดีมาก ตอนนี้เราเข้าเขตหมู่บ้านคีรีวงแล้วค่ะ โอ้ยสวยมากๆเลยค่ะ ภูเขามีหมอกด้วย มีลำธารแม่น้ำสวย อากาศบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ เข้ามาแล้วรู้สึกสดชื่น สูดโอโซนได้เต็มปอดเลยค่ะ มารับโอโซนกันได้เลยค่ะ เย็นสบายมาก สะพานคีรีวงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักที่คีรีวงแล้วนะคะ ชื่อว่ารีสอร์ทบ้านภูริวัฒน์คีรีวงค่ะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ เรามา ชมข้างในห้องกันค่ะ โอ้ห้องตกแต่งน่ารักมากเลย สวยงามอ่ะเหมาะกับอยู่กับท่ามกลางธรรมชาติ ที่นี่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยจริงปะคะ อากาศดีที่สุด ไม่มี PM 2.5 ค่ะ
ไม่มีไม่มีแน่นอน
ตอนนี้เราพามาคาเฟ่ Good Time Cafe ค่ะ มากินกาแฟจิบกาแฟแล้วก็ชมบรรยากาศเล่นน้ำตกสวยๆ ที่คีรีวงค่ะ ร้านสวยมากเลยมีจักรยานข้างบนด้วย อันนี้เราสั่งกาแฟ น้ำตาลสดเป็น signature ของที่นี่เหมือนกันนะคะ อร่อยมากแปลกใหม่ กาแฟผสม น้ำลูกตาลสด แล้วก็ กาแฟผสมโยเกิร์ต โยเกิร์ตอร่อยมาก อันนี้อร่อยมากชอบ อันนี้เค้กเสาวรสเลมอน ละลายวับหายไปไหนเลย อร่อยมาก กลิ่นเสาวรสเต็มแน่นๆ อร่อยอ่ะ อันนี้ตกแต่งมาน่ารักมากเลยอ่ะ เค้กส้มค่ะ หน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะ อร่อย ต้องลองว้าวเลย <laughs> โอ้โห หวาดเสียวมาก <laughs> เห็นตืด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 ข้ามถนนน้ำตกมาจืดจืดจืดน้ำตก อันนี้เป็นจุดลงเล่นน้ำ เล่นน้ำตก แต่ตอนนี้เมื่อเช้าฝนตกน้ำมันก็เลยขุ่นนะ แต่ช่วงเย็นๆน้ำน่าจะใส โอ้ น้ำไหลแรงมาก นี่น้ำไหลมาจากภูเขาเลยค่ะ หมู่บ้านคีรีวงตั้งอยู่บริเวณภูเขาโอบล้อมเลย อากาศดีที่สุดในประเทศไทย ชื่อหมู่บ้านคีรีวงเพราะว่าคีรีแปลว่าภูเขา อยู่ท่ามกลางภูเขา ท่ามกลางธรรมชาติ ที่นี่น่าอยู่มากเลยค่ะ อากาศก็ดีด้วย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่นู่นสะพานคีรีวง สะพานแขวนไม้ เดี๋ยวเราไปเดินสะพานไม้กัน
น้องตัวเล็กๆอ่ะ
สะพานไม้ตื่นเต้นตื่นเต้นหวาดเสียว สะพานแขวนข้ามน้ำตื่นเต้นหวาดเสียวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันค่ะ มองนี่ตรงนี้มีคนเล่นน้ำด้วยค่ะตรงนู้นคนเล่นน้ำเยอะๆตรงนู้น นี่ตรงช่วงนี้น้ำไหลแรงมากเดินบนสะพานไม้สะพานแขวนมันก็จะโยกเยกโยกเยกนิดนึงหวาดเสียวตื่นเต้นสนุกค่ะชอบ แล้วก็วิวสวยมากเลยอ่ะ มีทั้งน้ำตกมีทั้งภูเขาชอบมากเลยค่ะ น้ำเย็นนะ น้ำเย็นลงมาลงมาเลย มาสิ ลงมาสิ มาเล่นน้ำ เอาขาแช่น้ำเย็นสบาย พามาเล่นน้ำตก ที่คีรีวงค่ะนี่สวยมาก อันนี้เป็นต้นน้ำเลยนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คีรีวงค่ะ เราจะพามากินอาหารพื้นบ้านที่ร้านคกพ่อเฒ่าค่ะ ไปกันเลย ชื่อร้านคกพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าก็คือหมอยา ก็คือใช้ครกในการบดยา อาหารที่นี่ก็เป็นอาหารพื้นเมืองที่นำเอาสมุนไพรนำมาเป็นอาหารใช้รักษาโรคด้วยค่ะ ก็คือเป็นสมุนไพรกินแล้วมีประโยชน์ แล้วก็มีบำรุงสรรพคุณบำรุงร่างกายด้วยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย ร้านอาหารครกพ่อเฒ่า อาหารบ้านๆ แต่ถ้าได้ทานจะติดใจ มาแล้วค่ะ อันนี้เมนูใบเหลียงผัดไข่ จัดแต่งมาสวยงามมากนี่ ดูน่ากินมากเลยค่ะ พิถีพิถันมากในการจัด แล้วก็อันนี้เป็นใบกูดต้มกะทิกุ้ง อันนี้ไม่เคยกิน แปลกใหม่ต้องลอง และอันนี้เป็นยำเห็ดรวมค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ ผักกูดต้มกะทิกุ้ง หอมมากเลย น้ำกะทิหอมมาก หอมอร่อยมาก เหมือนอาหารที่แม่ทำให้ทานที่บ้าน อร่อยมาก ใบเหลียงผัดไข่ เมนูบ้านๆ แต่หอมมาก ที่นี่อร่อยเด็ด หอม อร่อยจริงๆ อร่อย นี้มาชิมยำเห็ดอ่ะ สะพานคีรีวงค่ะ ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์ค ถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มาถ่ายรูปตรงนี้เหมือนมาไม่ถึงหมู่บ้านคีรีวงค่ะ เย้สะพานบ้านคีรีวง อากาศดีมากเลยตอนเช้าสูดโอโซนได้เต็มปอดเลยค่ะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้นกัน เฮ้ นี่เรามาชมบรรยากาศตอนเช้ากันค่ะ นี่มีตลาดตอนเช้า นี่ข้าวแตนข้าวแตน ข้าวแตนน้ำแตงโม ผักสดสด นี่อะไรอ๋อ อันนี้อะไรอะคะ ลูกเลียง นี่หมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อย นี่ข้าวหมกไก่น่ากิน หนานหินท่าหา ตรงนี้เป็นจุดเล่นน้ำเก่าแล้วก็มีสะพานแขวนอยู่ด้านโน้นค่ะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจุดใหม่แล้วอยู่ใกล้ๆกับตลาด ตรงด้านใกล้ๆสะพาน หมู่บ้านคีรีวงตรงนู้นนะคะ จะเป็นสะพานแห่งใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวนิยมเล่นน้ำ น้ำใสมากๆเลยค่ะ เอาซื้ออาหารปลามาค่ะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันค่ะ ปลาเยอะมากเลย <laughs> อยู่ตรงนู้นปลาอยู่ตรงนู้นเยอะๆ ปลามาแล้วปลามาแล้ว ปลาอยู่ตรงนู้น เรามาสู่เรียนรู้การทำผ้ามัดย้อมผ้าบาติกค่ะ นี่เขากำลังเพ้นระบายสีวาดรูป ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ สวยมากเลย นี่เป็น ผ้าบาติก ขั้นตอนการทำผ้าบาติกนะคะ เขาจะใช้พืชที่มีสี เช่นสตอเป็นสีเทา มังคุดเป็นสีส้ม สีชมพู ขนุนเป็นสีเหลืองสด ลูกเหนียงสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็นำเปลือกไม้เนี่ย บดให้ละเอียดแล้วนำไปต้ม ใช้เวลาประมาณ 3-5 วันในการเคี่ยวให้เป็นสีเข้มๆ แล้วก็นำสี นำผ้าไปขึงให้ตึง จากนั้นก็นำ เทียนให้ร้อน เขียนลงด้วยผ้าด้วยปากกา อันนี้เป็นการย้อมสีทำสีธรรมชาตินะคะ ก็ใช้พวกเปลือกไม้ ผลไม้เนี่ยมาทำเป็นสี ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็จะเป็นนี่ค่ะ นี่เอามาโชว์ตรงนี้ เป็นสีธรรมชาติมากๆเลย นี่ เป็นสีของเปลือกไม้ เปลือกผลไม้ ออร์แกนิกเลย นี่มีหมวกด้วย น่ารักน่ารัก สวยมาก อันนี้ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
700 บาท
อันนี้700 บาท โอ้
อันนี้เป็นผ้าพันคอค่ะ
นี่ผืนเท่าไหร่คะผ้าพันคอ
นี่ 1,000 บาท
ผ้าพันคอ 1,000 บาท ลายสวยมาก โอ้ มีชุด เดทด้วย สวย สวยมาก อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
1,500 บาทค่ะ
1,500 บาท ผ้าบางมาก ใส่สบาย นี่กระเป๋าสวยๆ จากผ้ามัดย้อม นี่ น่ารักน่ารัก อันนี้ก็สวย อันนี้เป็นย่าม แบบกะเหรี่ยง อันนี้ปรินเซสสิริวัณวรี เจ้าฟ้าสิริวัณวรีผ้าลายขอ อ๋อ เจ้าฟ้าหญิงวัณวรีเสด็จมาที่นี่ด้วย นี่ เป็นผ้า
มันเป็นโครงการของ
สวย
กรมการพัฒนาชุมชนนะคะ
Sweet like a cactus fruit on a summer's day. Blueberry muffins, two glasses of champagne.
ชีวิตดีๆที่คีรีวงค่ะ ที่นี่อากาศดีมากๆเลยค่ะ บริสุทธิ์เป็นสถานที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย แล้วเราได้มาเล่นน้ำตกด้วยค่ะ แล้วก็ไปเดินบนสะพานแขวนสะพานไม้ ตื่นเต้นหวาดเสียวมาก แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆเยอะมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะที่นี่มีภูเขาป่าไม้และน้ำตกที่สวยมาก อากาศดีมาก อาหารก็อร่อยด้วยค่ะ ชอบที่นี่ค่ะ หลงรักที่นี่เลย มาแล้วมีความสุขค่ะ ทริปหน้าKruJaaไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ
Falls to place when we fall to the floor.
ชีวิตดีๆ at คีรีวงศ์ที่นี่คีรีวงศ์ค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
In the deep end, so it's
บูมในปาก อร่อยมาก
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ